ศิธาเตือนสติพรรคร่วมอย่ามัวแย่งสมบัติที่โจรชิงไปอายประชาชนย้ำจับมือกันให้แน่น ศัตรูตัวจริงที่คอยสกัดกั้นปชตรอกระโซ่วกเราในยกหน้าไม่ใช่ยกนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาวาตรีศิธาธิวารีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยสร้างไทยโพสต์เฟซบุ๊กนาวาตรีศิธาธิวารีซิต้าดีวารีถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่มีปัญหาแย่งชิงกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลว่าโจรมันจะสามัคคีกันตอนปล้นและจะทะเลาะกันตอนแบ่งสมบัติอย่าลืมว่าพวกเราเคยพูดถึงพวกลุงด้วยคำคำนี้มาก่อน วันนี้เราปราบโจรปล้นประชาธิปไตยจนม้วนเสือขนของเก็บกระเป๋ากลับบ้านหลวงกันไปหมดแล้วเราควรฉลองชัยชนะด้วยการสามัคคีกันเอาประชาธิปไตยกลับคืนให้ประชาชนไม่ใช่มัวทะเลาะกัน แย่งสมบัติที่โจรชิงไปอายพี่น้องประชาชนที่ได้ไว้วางใจออกไปหย่อนบัตรเลือกพวกเราบ้าง ก่อนหน้านี้นาวาตรีศิธาโพสต์ด้วยว่าสองพี่ใหญ่แห่งพรรคฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือไว้แล้วไปด้วยกันในฐานะ เอฟ ซี ฝ่ายประชาธิปไตยขอตะโกนดังๆจนคอเป็นสีแดงส้มว่าศัตรูตัวจริงที่คอยสกัดกั้นประชาธิปไตยรอกระโซ่วกเราในยกหน้าไม่ใช่ยกนี้ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยและศิธาพูดอยู่เสมอว่าเพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้าก้าวไกลและเพื่อไทยตกลงกันอย่างไรไทยสร้างไทยจะโหวตให้ตามนั้นไม่ว่าเราจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ก็ตาม คนไทยออกไปเลือกสองพรรคอย่างถล่มทลายมันคือฉันทามติของพี่น้องประชาชนให้ทั้งสองร่วมมือกันนำทัพทีมไทยแลนด์ขุดรากถอนโคนเผด็จการให้สิ้นซากโหวตเลือกประธานสภาคือยกที่หนึ่งโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบคือยกที่สองเก็บแรงยกที่หนึ่งเพื่อไปชนะน็อกเผด็จการให้ได้ในยกที่สองนาวาตรีศิธาระบุในตอนท้ายว่าหมายเหตุการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญที่เขียนอย่างบิดเบี้ยวโดยเผด็จการไม่สามารถชุบตัวให้เผด็จการกลายเป็นประชาธิปไตยได้ดังนั้นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยในนิยามของผมคือพรรคฝ่ายค้านเดิมในรัฐบาลชุดที่แล้วที่ไม่สนับสนุนให้เผด็จการได้ต่อยอดสืบทอดอำนาจต่อไป